สวัสดีครับ LuangChannel นะครับครัวคุณหลวงนะครับ การขูดมะพร้าวทำขนมต้มนะครับ ทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ขูดเป็นเส้นไม่เกิน2 เซนนะครับ เอาแต่เนื้ออย่าโดนผิวกะลานะครับ อย่าให้เป็นก้อนนะครับ อย่าให้เป็นก้อน
จับเวลาก่อนเนี่ยที่ขูดเนี่ย
ขูดต้องขอบก่อนนะครับแล้วก็หมุนกะลาให้สม่ำเสมอไปด้วยนะครับ
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม ไม่ครับเนาะ
ขูดวนไปนะครับ ให้หมดนะ เปลือก
จับเพลินๆจับคนเพลินๆไม่ใช่
มะพร้าวขูดออกให้เกลี้ยงนะครับเนื้อมะพร้าวจะขาวเห็นไหมครับ
ไม่ก็พูดถึง ไม่ได้ไป
โอ้โหขาวจั๊วะเลยนะครับเนี่ยอย่าไม่มี
ซีเรียสกับการเวลา เราขูดเราอรรถรสเราดู
เส้นใยมะพร้าวร่วงลงไปนะครับมันจะไม่สวยดูไม่สะอาดตาด้วย
แนว เหมือนไอ้ที่คลิปมันบอกว่ามึงทำรายวันเนี่ย
ขาวนะฮะเห็นไหมค่อยๆมือเบาๆนะครับ
แงบแงบ ในเหมาด้วย
ขูดเบาๆสม่ำเสมอนะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบนะ
เออ มันก็ตลกดีว่ะ
แค่นี้คุณก็ทำได้ลองขูดดูนะครับ
ไปเปิดเจอมา พม่าไงเขมร
ลองดูนะครับเนี่ยมะพร้าวนะครับกะทินะนุ่มหอมมันอร่อยนะครับ
ปับปับปับ มันก็ทำได้นี่วะ แต่มันก็เป็นรายวันอยู่ดีว่ะ
ใส่ขนมต้มนะครับ ขาดมะพร้าวไม่ได้นะครับมะพร้าวกะทินะครับ
เราก็ เป็นยังไง
ขนมต้มขนมโบราณของไทยนะ
เอาให้มันละเอียด
ทำขายนะครับ ใส่บาตรก็ได้นะครับ
ให้เก็บให้หมด
เอาใส่บาตรตอนเช้า
เก็บรายละเอียด
สวัสดีนะครับทำให้อร่อยกันนะครับ สวัสดีครับ